สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสิบ แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปรอสภาพดี วันนี้ก็จัดมาถึงสองเหรียญนะคะ สภาพดีทั้งสองเหรียญค่ะ ด้านหลังจะเป็นพอปรอนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปรอสภาพดีก็จะอยู่ที่เหรียญละสองร้อยค่ะ เลือกได้นะคะ จะรับเหรียญไหนหรือรับทั้งสองเหรียญเพราะสวยทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระตาตนวัดสำโรงเกียรติ อำเภอ ขุนตาล จังหวัดศรีสะเกษ สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระตาตนวัดสำโรงเกียรตินะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญมหาบารมีหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญ มหาบารมีหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมเนื้อสามกษัตริย์ หลวงพ่อบุญมา หลวงพ่อมุมรุ่นพิเศษ หลังมีรอยจาน สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังจะเขียนรุ่นพิเศษนะคะ เห็นไหมคะ มีรอยจานทั้งเหรียญเลยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญมาหลวงพ่อมุมสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระอุปชาอุดมอุดมราบ วัดประสิทธิเวชปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสอง สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระอุปชาอุดมอุดมราบวัดประสิทธิเวชนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธร วัดโสธร วรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราหลังพปรสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หวด วัดหัวถนนใต้ จังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หวด วัดหัวถนนใต้ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองสร้างมณฑปหลวงพ่อโอดวัดจันเสน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะคะ สภาพเดิมนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อเคลือบหลวงพ่อเล่ง วัดหนองแขวนกูบ จังหวัดอุทัยธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพสวยนะคะ ลงยานะคะสำหรับเหรียญนี้เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อเคลือบหลวงพ่อเล่งลงยานะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์เสาหลังหลวงปู่มั่น ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด วัดป่าสารวัน สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เสาหลังหลวงปู่มั่นสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญธรรมรังสีเสาห้าหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ปี สองพันห้าร้อยเก้า สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่ายังสวยอยู่นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนหลังพระครูสาธรปี สองพันห้าร้ ร้อยสิบหก วัดสนามในจังหวัดนนทบุรี สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเทียนหลังพระครูสาธรนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำพระพุทธชินราชพิมพ์เล็ก หลังดอกบัวสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหยดน้ำพระพุทธชินราชพิมพ์เล็กสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระปางป่าเลไลรุ่นหนึ่งวัดเพชรสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ วัดเพชรรุ่นหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระปางป่าเลไลรุ่นหนึ่งวัดเพชรสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันประจำวันจันทร์หลังยันอุปี สองพันห้าร้อย สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระประจำวันนะคะ ประจำวันจันทร์หลังยันอุสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลอห้ากระไหลทองพิมพ์เล็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญลอห้ากระไหลทองพิมพ์เล็กสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดพระโคสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ วัดพระโคค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดพระโคสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี อายุ แปดสิบ ปี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สภาพดี อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เจ้าของเดิมคงเลี่ยมทองไว้นะคะ พลาสติกแบบนี้เลี่ยมทองแน่ๆเลยค่ะ คงจะขายทองแล้วก็ขายพระออกมาทีหลังนะคะ แต่ถือว่าเหรียญสวยมากๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็บูชาไปแล้วก็เอากรอบออกได้นะคะ แล้วก็ไปเลี่ยมใหม่อย่างสวยเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทองสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพสวยเดิมพร้อมตลับเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสวยมากๆนะคะสำหรับเหรียญนี้อยู่ในตลับหรือกล่องเดิมๆนะคะก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมตลับเดิมๆกล่องนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะดีมากๆนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะไม่ทราบที่สภาพดีสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระซุ้มกอหลังยันเนื้อตะกั่วเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นยันนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะหรือถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระซุ้มกอหลังยันเนื้อตะกั่วเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหล่อโบราณปิดตาพังพระการหลังหนุมานสินสวยสภาพสวยสมบูรณ์เก่าไม่ทราบที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะศิลปะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ สวยนะคะไม่ทราบที่นะคะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับพระปิดตานะคะพระหล่อเก่าสภาพสวยสมบูรณ์ไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อผงหลังยานเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงพระพุทธนะคะ หลังยานเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเก่าสองหน้าเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเก่ามากนะคะอักขระยันต์ก็ค่อนข้าง เต็มองค์พระเหมือนกันนะคะอยู่ขอบข้างๆเห็นไหมคะสภาพเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะเก่าๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งเก่านะคะสองหน้าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระโคนสมอเนื้อดินปางอุ้มบาทสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสำหรับองค์ก็จะเป็นพระบูชานะคะสำหรับองค์นี้ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะ พระไม่มีบิ่นไม่มีหักนะคะสำหรับชิ้นนี้เดิมๆค่ะเป็นปางอุ้มบาทนะคะค่ะสำหรับพระโคนสมอนะคะปางอุ้มบาทสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ เดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระ ซุ้มปางเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็จะเป็นพระใหญ่นะคะเป็นพระดินเนื้อใหญ่นะคะเหมาะสำหรับเก็บไว้ในตู้โชว์สวยๆนะคะถ้าท่านใดเปิดร้านก็จัดไปเลยนะคะจะนำไปเลี่ยมเพื่อตั้งโชว์ก็ได้เลยนะคะกับพระเนื้อดินพิมพ์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะส่วนมากจะเก็บไว้ดูเก็บไว้ในตู้โชว์นะคะหรือถ้าท่านใดนะคะต้องการมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกให้กับผู้ที่ตนรักนะคะก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับ พระซุ้มปางนะคะเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นมีดปากกาขนาดเล็กด้ามงาฝักงาเก่าไม่ทราบที่สำหรับขนาดนะคะความยาว ของใบมีดนะคะก็จะอยู่ที่สามเซนนิดๆนะคะส่วนความยาวทั้งหมดนะคะของมีดนะคะ ก็จะอยู่ที่แปดเซนครึ่งค่ะสภาพดีสภาพสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ด้ามงาฝักงานะคะสำหรับมีดปากกา ชิ้นนี้นะคะจะเป็นชิ้นเล็กนะคะจะเป็นไซส์เล็กนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ถือว่าสมบูรณ์ไหมก็สมบูรณ์นะคะนี่ขนาดยาวทั้งหมดนะคะทั้งด้ามมีดฝักมีดก็จะอยู่ที่แปดเซนกว่าๆนะคะส่วนด้ามมีดจะอยู่ที่สามเซนนิดๆนะคะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะสำหรับมีดปากกาด้ามนี้นะคะไม่ทราบที่นะคะ รู้แต่ว่าเก่านะคะค่ะสำหรับมีดปากกานะคะด้ามงาฝักงานะคะเก่าสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่แปดร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงโครงการหลวงพิธีดีพิธีใหญ่พระสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ พิธีดีมากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระผงโครงการหลวงสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานวัดโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วัดโบสถ์ราชบำรุงจังหวัดชัยนาทสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็อย่าพลาดนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะผิววิ้งเลยนะคะผิวเป็นลุ้งเลยนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะพระยังไม่ได้ถูกใช้เลยนะคะสวยมากๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโบสถ์ราชบำรุงนะคะจังหวัดชัยนาทสภาพสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังรอห้ารุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีวัดยายล่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังเป็นรอห้านะคะ สวยจริงนะคะอยู่ในถุงเหมือนเดิมเลยนะคะเหรียญไม่ได้แกะออกมาใช้เลยนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญนะคะ หลวงพ่อเอี่ยมนะคะหลังรอห้ารุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีวัดยายหล่มนะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมากระไหลทองหลวงพ่อท่านเอื้อมวัดบางเนียนจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพสวย กล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะกระไหลทองสวยเดิมนะคะสวยมากๆกระไหลทองเต็มค่ะเห็นไหมคะน่าใช้น่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพ่อท่านเอื้อมนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เศียรหลวงพ่อปู่ฤาษีพรหมนารอด วัดเสนานิมิตรจังหวัดอยุธยาสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะกระไหลทองสวยมากเลยนะคะเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชามากๆเลยนะคะกับเศียรพ่อแก่สวยๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับ เศียรพ่อแก่ปู่ฤาษีพรหมนารอดวัดเสนานิมิตรนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเนื้อสามกษัตริย์วัดบางคลานสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะก็สวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเนื้อสามกษัตริย์นะคะวัดบางคลานเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆสวยมากน่าเก็บน่าบูชาค่ะมีซองกระดาษเดิมๆด้วยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะก็จะมีใบบอกแล้วก็ วัดไหนพศอะไรนะคะบอกหมดเสร็จสับเรียบร้อยนะคะพร้อมใบบอกอ่ะใบนี้เลยนะคะนี่ค่ะตรงปกตรงตัวจริงนะคะ สวยมากเลยนะคะกล่องก็สวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะขัดเงาสวยๆเดิมๆเลยค่ะด้านหลังจะเป็น พระนเรศวรมหาราชนะคะ สวยมากนะคะอยู่ในตลับหรือกล่องเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ